บุตรแห่งจิตวิญญาณของฉันเอ๋ย จุดมุ่งหมายของฉันในการสร้างเธอขึ้น ก็เพื่อให้ฉันได้รู้จักตัวเองในฐานะพระเจ้า ไม่มีหนทางอื่นที่จะทำได้ นอกจากผ่านทางเธอ จึงอาจพูดได้ว่า และเคยพูดมาหลายครั้ง จุดมุ่งหมายที่ฉันมีต่อเธอคือ เธอควรรู้จักตัวเองในฐานะพระเจ้า นี่อาจฟังดูง่ายและน่าอัศจรรย์ ทว่าจะค่อยๆซับซ้อนขึ้น ด้วยว่ามีทางเดียวที่เธอจะรู้จักตัวเองว่าเป็นฉัน นั่นก็คือ เธอต้องรู้จักตัวเองว่าไม่ใช่ฉันก่อน ลองทำความเข้าใจตามนี้ก่อน พยายามตามให้ทัน เพราะตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อน พร้อมหรือยัง ครับ คิดว่านะ ดี จำไว้ เธอถามหาคำอธิบายนี้ และรอมาหลายปี เธอ